มาต่อที่นักร้องหนุ่มคนนี้นะคะ ที่ห่างหายจากการปล่อยผลงานเพลงไปสักพักเลยทีเดียวสำหรับ Pat Power Pat ค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวแอบกระซิบบอก Gossip Star บันเทิงนะคะว่าจะมีผลงานให้ได้ติดตามกันเร็วๆนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะวางไมค์แล้วหันไปเอาดีด้านอื่นแล้วหรือเปล่านะคะสำหรับนักร้องหนุ่มแพท Power Pat หลังไม่ได้ปล่อยเพลงมาให้ได้ฟังกันสักพักแล้วค่ะ จนแฟนๆเนี่ยก็บ่นคิดถึงนะคะล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดใจกับ Gossip Star บันเทิงว่าเร็วๆนี้เตรียมปล่อยซิงเกิลเดี่ยวแล้ว ซึ่งลงทุนควักเงินทำผลงานเพลงเองทุกขั้นตอนค่ะ
ตอนนี้วง Power Pat เนี่ยสมาชิกนะครับเขาก็ต้องกลับไปทำงานเดิมก่อนหน้าที่จะมารวมวงอะนะฮะงานเพลงเนี่ยผมก็ยังทำอยู่แล้วเพลงใหม่ของผมเนี่ยเพิ่งจะทำเสร็จแล้วทำเองทุกอย่างเลยทุกขั้นตอนอยู่ค่ายตัวเองเขียนเพลงทำดนตรีอัดเสียงก็เลยนี้อาจจะแบบมีทำ MV อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นเรื่องขั้นตอนของ production เป็นแนวเพลงใหม่ๆที่คิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์เป็นแนวดนตรีที่เราชอบอีกแนวหนึ่งก็อยากจะมีการพัฒนาในด้านงานเพลงแล้วก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างยากพอสมควรนะครับแต่ว่าเราก็ใช้ความสามารถของเราเต็มที่แล้ว